Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายภาพรวมดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษนะ ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มี The World มานะคะ มี10เหรียญ มี1ดาบ แล้วก็ราชินีดาบนะคะ พลังงานโดยรวมทั่วไปของชาวราศีเมษประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ หลายท่านยังไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะโฟกัสไปในเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน หรือหลายๆท่านนะคะก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากขึ้นกว่าเดิม หลายท่านเริ่มมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง อยากหาอะไรทำเพิ่ม อยากทำให้ตัวเองมันมีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จ หรือว่ามีโอกาสได้ขยับขยายมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเห็นว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ หรือ สิ่งที่คุณทำเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ เห็นผลประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะต้องมีความก้าวหน้า มีการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม อะไรที่มันคาราคาซังเป็นปัญหาของชีวิต จะเห็นได้ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ พฤศจิกายนนี้เนี่ย คุณจะมีความเด็ดขาดในการตัดจบกับทุกๆปัญหาที่เป็นภาระทางจิตใจ หรือปัญหาใดนะคะ ที่มันเป็นภาระเป็น ความคาราคาซังมาโดยตลอดเนี่ย คุณเองก็จะมีความเด็ดขาดในการรับมือมากขึ้น เห็นได้ว่าพลังงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีเมษเนี่ย เรื่องราวความรักมันอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกเหงาแล้วไม่ได้โหยหาความรักมากเท่าที่ควร สำหรับใครที่โสดอยู่นะ ที่ผ่านมาเราอาจจะบอบช้ำทางความรู้สึก นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะเผชิญกับความรักที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจมานะคะ เกิดการเลิกรา เกิดการหย่าร้าง เผชิญกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจมา จนตัวคุณเองเนี่ยมีราชินีถือดาบอะค่ะ มันมีความเข้มแข็งแล้วกับการรับมือในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่บอบช้ำ ตัวคุณเองก็ยังไม่ได้สบายใจและยังไม่ได้รู้สึกไว้ใจกับความรักเท่าที่ควร หรือหลายท่านนะคะ สำหรับชาวราศีเมษเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ศรัทธาในเรื่องของความรักเนาะ และเราก็มีความรู้สึกว่าเราผ่านการ มีแฟน เราผ่านการเจ็บปวดมาจนในเวลานี้เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเข้มแข็ง จะต้องมีความหนักแน่นในการรับมือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องหัวใจเท่าไหร่เนาะ สำหรับใครที่โสดอยู่นะคะ ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีพลังงานของการที่คุณเองเนี่ย อย่างที่บอกไปเนาะ ยังไม่ได้ไว้ใจใครนะคะ ยังไม่ได้ไว้ใจคนที่จะเข้ามาเนาะ มี The Devil มาด้วย The Devil เนี่ยมันบ่งบอกได้ถึง ตัวคุณเองก็ยังแอบมีความกลัวอยู่ ยังมีความคิดที่เป็นพลังงานลบ กลัวความเสียใจ กลัวความเจ็บปวด กลัวการที่เราคบไปแล้วมันอาจจะเป็นข้อผูกมัด หรือว่า คนโสดก็กลัวว่าการที่เราเปิดใจเราจะไม่เจอคนที่จริงใจเข้ามาในชีวิต เจอคนที่เจ้าชู้ เจอคนหลายใจ หรือว่าเจอคนมีเจ้าของหรือเปล่า คือเราเองก็ไม่แน่ใจนะคะ มันก็เลยทำให้ช่วงเวลานี้เนี่ย ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษนะ ค่อนข้างที่จะเมินเฉยกับความรักมากๆ ไพ่8ถ้วยขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงการเดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ คุณไม่รู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเนาะ ในพฤศจิกายนนี้เนี่ย คือไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย คือเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่อง ความมั่นคงรากฐานของชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งของความสำคัญที่คุณจะให้การโฟกัสนะคะ มี The Tower มาด้วยนะ คนโสดเนี่ยหลายท่านอาจจะเพิ่งเลิกลากับความสัมพันธ์ เพิ่งจะมีเรื่องที่มันเสียใจ เจ็บปวดความรู้สึก แล้วก็ยังเจ็บแบบหมาดๆเลยนะคะ ยังไม่สามารถที่จะตั้งหลักได้ในเวลานี้เนาะ ก็4เหรียญมาด้วย นะคะ ขอเก็บความรู้สึก ขอเก็บหัวใจเอาไว้กับตัวเองก่อน ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเปิดใจให้กับใคร เพราะว่ากลัวความผิดหวัง แล้วก็ไม่เชื่อใจใคร คนโสดจริงๆแล้วก็จะมีคนเข้ามาจริงๆนะคะ อาจจะมีคนที่เราได้พบเจอกันผ่านทางโลกออนไลน์เข้ามาบ้าง การพูดคุยกันเนี่ยบางทีเราก็ ตัวคุณเองอะค่ะ ด้วยความเป็นชาวราศีเมษคุณยังไม่เปิดใจ แต่เวลาที่คุณรักใครหรือเวลาที่คุณรู้สึกถูกใจใครในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองนะคะ จะเกิด เขาเรียกว่ามีไฟเกี่ยวกับความรัก เวลาคุยแล้วมันก็รู้สึกว่ามีกำลังแรงใจ เป็น กำลังใจที่ดี ทำให้เราเองก็มีพลังไปทำอย่างอื่น ตัวคุณเองไม่ถึงกับขั้นปิดกั้น แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เชื่อใจใครที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่า เราเองเนี่ยจะยังกลัวความผิดหวัง แล้วก็ยังมองว่าเนาะสี่เหรียญเนี่ยหัวใจดวงนี้ของคุณมันมีค่าเกินกว่าที่จะให้ใครมาทำร้าย แต่ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะ เราก็ไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น ก็อาจจะมีคนที่อยู่ในชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร คนที่พูดคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ คนที่เราเองก็อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ติดตามกันมานานแล้วแหละ เป็นเพื่อนรู้จักกันแบบห่างๆ เป็นเหมือนญาติพี่น้องกันอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามาพูด เข้ามาคุย เข้ามาเหมือนอยากรู้จักกับคุณมากขึ้น แต่อย่างที่บอกไปเนาะ มันก็จะมีพลังงานของคนที่ไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตด้วยนะ ชาวราศีเมษ เขาอาจจะเข้ามาเพราะว่าต้องการจะจีบคุณแบบ หวังพึ่งพาคุณ จีบคุณเพราะว่าเห็นคุณมีผลประโยชน์กับเขา ต้องการพูดคุยแค่ให้หายเหงา คบกันอาจจะคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไร อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ตามไพ่ Oracle นะคะที่บอกมาเนี่ย อยากจะบอกว่า ชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่นะ ก็ มีโอกาสได้พูดคุยนะคะ มีโอกาสได้เหมือนกับว่า ได้เรียนรู้ได้ศึกษาและได้โปรโมตตัวเองได้เหมือนกับ ได้พูดคุยค่ะ แต่มันก็ยังเป็นแค่จุดของการเริ่มต้นที่เราจะพูดคุย ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีความหวังว่าจะได้พัฒนาอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับใครที่คุยกันมาสักระยะแล้วเนาะ ความสัมพันธ์ของการเป็นคนคุยเนี่ย เห็นได้ว่าตัวคุณเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเย็นชามากขึ้น แล้วคุณเองก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง มีความเด็ดขาดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ พฤศจิกายนนี้เนี่ย หากเรารู้สึกว่าเราคุยกันมาสักพักแล้ว แล้วมันยังไม่ได้มีปลายทางที่ชัดเจน ตัวคุณเองนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะรู้สึกว่าระแคะระคายใจ กลัวว่าบางทีคนคุยเขายังไม่ตัดจบกับความสัมพันธ์รักครั้งเก่า หรือนะคะ กลัวว่าการที่เราคุยกัน คุณกลัวว่าตัวคุณจะเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่า ความอดทน ความหนักแน่นนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้มีมากพอ มีโอกาสที่คุณจะระเบิดความรู้สึกออกมานะคะ ต้องการให้ความยุติธรรม ต้องการให้ รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องไปในทิศทางไหนต่อเนาะ The Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันต้องก้าวไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าคุยกันแล้ว แล้วมันต้องทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุข ความสัมพันธ์มันถอยหลังมามากกว่าเดิมเนี่ย สู้เรานะคะเลิกคุยกันเลยซะดีกว่า หรือว่ายุติความสัมพันธ์การคุยไปเลย คุณเองเริ่มให้ความสำคัญกับหัวใจตัวเอง และให้ความยุติธรรมกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น มีความเย็นชานะคะ เราจะไม่เอาเรื่องของความรู้สึกมาเป็นตัวตัดสิน ในเวลานี้ก็คือจะมองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล มองทุกอย่างเป็นเรื่องของกาลเวลา เราจะไม่รู้สึกว่า ต้องมาเสียเวลาในการรอคอยหรือในการคุย คุณจะมีความเด็ดขาดว่าหากไม่ชัดเจน เราเองก็พร้อมที่จะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พร้อมที่จะระเบิดความรู้สึกออกมาถึงแม้ว่าจะต้องเจ็บหรือเสียใจก็ตาม แต่ในเมื่อถ้ามันจำเป็นที่จะต้องกอดความรู้สึกของตัวเองไว้ รักษาหัวใจตัวเองไว้ คุณก็เลือกที่จะรักษาหัวใจตัวเองแล้วสู้เดินไปข้างหน้า เพื่อไปหาคนที่ใช่ ไปคุยกับคนที่เขารู้สึกว่าศีลเสมอกันและมีความจริงจังที่จะลงเอยอะมากกว่าการที่จะมารอคอยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและทำให้คุณเองต้องมามีความรู้สึกไม่สบายใจเกิดความวิตกกังวลบางทีเราเองก็ต้องมาคอยดูคอยจับผิดใจลึกๆถึงแม้จะเป็นการคุยกันมันก็แอบมีความรู้สึกหึงหวงรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเราเป็นอะไรสำหรับเขานะคะเห็นได้ว่าพฤศจิกายนนี้นะ1ดาบเนี่ยใครที่อยู่ในสถานะคนคุยคุณเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนตัดสินใจสารภาพความรู้สึกในใจเลยสารภาพความรู้สึกต่อเขาว่าเรารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกไม่โอเคอะไรเราต้องการความชัดเจนหากความสัมพันธ์ในการคุยกันมันไม่มีปลายทางคุณเองก็พร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์ระเบิดความรู้สึกออกมาถึงแม้ว่าที่ผ่านมาการคุยกันของเราสองคนมันจะดีมากๆก็ตามจนมองไม่ออกเลยว่าเราจะต้องเลิกลากันคุณก็จะไม่สนใจใดๆทั้งนั้นนะคะจะต้องเจ็บปวดจะต้องเสียใจหรือเสียเวลาในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณก็ยอมดีกว่าการที่คุณจะไปเสียเวลาในอนาคตทั้งๆที่คุณเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะชัดเจนหรือไม่เพราะคุณนะคะมีความรู้สึกว่าคุณทุ่มเทคุณเต็มที่คุณเองก็ได้รับประสบการณ์จากความเจ็บปวดความบอบช้ำมามากใช้เวลาในการรอคอยมาจนรู้สึกว่าหนักหน่วงหัวใจนะคะจนเราเองเนี่ยก็ต้องให้ความยุติธรรมต่อความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ อยากที่จะหลายๆท่านเนาะชาวราศีเมษก็อยากที่จะรักตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะหรือใครที่กำลังเป็นคนรักกันเนี่ยแต่อยู่ในสถานะของการรอคอยการแต่งงานหรือไปพบเจอกับผู้ใหญ่ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณีนะคะถูกต้องตามศีลธรรมเนี่ย คุณเองก็รู้สึกว่ามันจะเป็นความกดดันน่ะเนาะของคนรักหรือว่าคนคุยในการให้ไปเปิดตัวกับครอบครัวเกิดขึ้นนะคะประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะส่วนสำหรับใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเป็นแฟนกันมีสถานะที่ชัดเจนอาศัยอยู่ร่วมกันเนี่ย หลายอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมๆตัวคุณเองตัวคนรักเองก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ มาในช่วงพฤศจิกายนนี้เนี่ยชาวราศีเมษคุณต้องการความชัดเจนมากขึ้น เนาะ คุณต้องการความชัดเจนมากขึ้นคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงความรักให้ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่พอใจก็มีโอกาสที่จะได้ เปิดอกเคลียร์กันแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเลยหรืออะไรก็ตามนะคะที่คุณไปแอบรับรู้มาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณคุณกำลังถูกสวมเขาหรือถูกทำร้ายความรู้สึกใดๆก็ตามเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเปิดอกคุยกับคนรักตรงๆมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีเมษดูเหมือนคุณไม่กลัวเลยนะว่าถึงแม้ว่ามันจะต้องเลิกลากันคุณเองก็พร้อมที่จะยุติความสัมพันธ์ถ้าคุณรู้สึกว่า ในความรักครั้งนี้มันไม่ได้มีอะไรที่จะดีขึ้นไปกว่านี้นะคะหรือใครที่พลังงานของความรักเนี่ยกำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องเชิงชู้สาวมีปัญหามือที่3แล้วก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์มากจนเกินไป คุณจะมีความรู้สึกว่า ถ้าในเมื่อคนรักไม่สามารถจัดการปัญหาตรงนี้ได้คุณเองเนี่ยแหละก็พร้อมที่จะเดินถอยออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ พร้อมที่จะเลิกลานะคะแล้วก็ไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่กลัวการโดดเดี่ยวไม่กลัวการหย่าร้างไม่กลัวความเหงา นะคะแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับกับทุกๆการเปลี่ยนแปลง เนาะถือว่า เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ความรักมันอาจจะยังไม่ค่อยงดงามสักเท่าไหร่นะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษด้วยโอเคค่ะ